งาน indoor outdoor คืออะไร ไปดูกัน งาน indoor เหมาะสำหรับใช้งานภายในอาคาร เพราะจะทำให้มีคุณภาพสูง คมชัด สวยงาม ปรับความละเอียดไว้ที่ 150-300 พิกเซล จะคงความละเอียดของไฟล์งานไว้ได้คมชัด ภาพไม่แตก ตัวหนังสือตัวเล็กมองเห็นอยู่ในระดับสายตา ตัวอย่างงาน indoor งาน outdoor เหมาะสำหรับใช้งานภายนอกอาคาร เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้ง จะทำให้คมชัด สวยงาม และสีจะทนทาน ปรับความละเอียดไว้ที่ 72 พิกเซล ความละเอียดของภาพก็เพียงพอ เพราะป้ายมีขนาดใหญ่ ตัวหนังสือขนาดใหญ่ อยู่ในระดับมองเห็นระยะไกล ตัวอย่างงาน outdoor สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านปริ้นดี แอดไลน์เพื่อเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ